สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 25 พฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
หวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 25 พฤศจิกายนครับเลข 5 ตัวออก 463 32 463 32 เลข 3 ตัวบนออก 332 332 เลข 2 ตัวบนออก 32 เลข 2 ตัวล่างออก 09 09 ครับ